นี่คือสิ่งดีๆในชีวิตที่ผมประสบพบเจอด้วยตัวเองจากการเป็นหมาป่าเดียวดายครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ สวัสดีครับ ผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project นะครับผม มาในคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปที่ผมจะมาพูดถึงประสบการณ์ชีวิตส่วนตัวในเรื่องของการทำงานในมุมของสายฟิตเนสให้ทุกคนได้ฟังบ้างนะครับผม หลายๆคนครับเคยสังเกตไหมว่าโค้ชปูแน่นนะครับผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครมา collab ด้วย <laughs> ตลกมากเลยนะครับผม คือเขาก็จะมีการ collab กัน จะมีการแบบไปที่นู่นที่นี่นะผม เจอกันนู่นนี่นั่นครับ แต่โค้ชปูแน่นนะครับผมเป็นบุคคลที่ไม่เคยได้รับการเอาเข้าร่วมกลุ่มครับ จริงๆเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับผม เพราะว่าตั้งแต่ตอนแรกที่ผมเริ่มทำอาชีพเป็นเทรนเนอร์นะครับผม ในปีแรกนะ ในขวบปีแรกของการทำอาชีพนี้ครับ ผมนะครับถูกเขาเรียกว่าอะไรอะดูถูก ถูกเหยียดหยาม ถูกประนาม ถูกประจานเนี่ยนะครับผมตั้งแต่ปีแรกของการเป็นเทรนเนอร์แล้วคือทุกคนเนี่ยนะครับที่เป็นแฟนช่อง Six Pack Project นะครับก็จะรู้อยู่แล้วว่าอาชีพของผมเนี่ยนะครับผมคือเดิมทีเนี่ยนะครับเป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินครับผมเป็นสจ๊วตนะครับก็งานที่ผมเก่งก็คือเรื่องของงานบริการใช่ไหมผมเรื่องของภาษาเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์เรื่องของ interpersonal skill นู่นนี่นั่นว่าไปครับผมนะครับเป็นเรื่องของงานบริการครับซึ่งเป็นงานบริการชั้นพรีเมียมแต่ทำไมจู่ๆนะผมถึงมาทำอาชีพเทรนเนอร์ครับพอในช่วงแรกนะผมของการทำอาชีพเทรนเนอร์ครับผมก็เปิดเพจของผมด้วยนะครับชื่อ The Six Pack Project นะครับแล้วก็เอาไปใช้เป็นเหมือนยี่ห้อนะครับเหมือนแบบคือเป็นวัยรุ่นนะครับมันก็อยากที่จะมียี่ห้อของตัวเองอะว่าแบบ เราอะถ้าเกิดว่า train กับโค้ชปูเนี่ยนะครับก็คือเป็น Six Pack Project นะเว้ยจะใช้ตัวของโปรแกรมที่ชื่อว่า Six Pack Project เพราะว่าทุกคนเนี่ยนะครับก็จะมีความคิดว่าอยากจะมี Six Pack เพราะฉะนั้นมันก็คือเป็นโปรเจกต์ของทุกๆคนนี่แหละครับที่อยากที่จะมี Six Pack กันมันก็เลยเป็นที่มาของเขาว่า Six Pack Project นะครับผมแต่มันเกิดขึ้นนะครับผมเมื่อประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วจริงๆเนี่ยร่วมๆ14-15 ปีแล้วนะของการที่ถือกำเนิดในแบรนด์ของ Six Pack Project ขึ้นมาครับเชื่อไหมในปีแรกนะครับของการ train ครับผมไป train ในฟิตเนสของการบินไทยนะครับผมในฟิตเนสของการบินไทยเลยครับและในยุคนั้นนะครับผมก็จะมีเทรนเนอร์นะครับที่เขาประจำอยู่ที่นั่นอยู่แล้วครับผมในฟิตเนสครับอันเนี้ยนะครับผมก็จะใช้สถานที่ที่เป็นฟิตเนสของบริษัทนะครับเป็นที่ในการ train นักเรียนครับซึ่งนักเรียนก็ไม่ใช่ใครอื่นหรอกครับก็จะเป็นตัวของแอร์สจ๊วตพวกนี้นะครับผมก็คือจะเข้ามาทดลองแหละเข้ามาทดลองแบบเล่นกับผมสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าจริงๆอ่ะผมน่ะก็คือ train กับคนข้างนอกมาก่อนนะครับแล้วก็คนข้างนอกเนี่ยเขาได้เห็นผลลัพธ์นะครับที่ดีจากการที่ผมเนี่ยช่วยดูแลอะไรพวกนี้เนาะแล้วคนข้างนอกเนี่ยนะครับผมก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีจากการที่ผมเนี่ยนะครับดูแลเขาเขาก็มีรูปร่างที่ดีมี six pack มีรูปร่างที่โอเคแล้วก็ผมสามารถเอามานำเสนอต่อได้นะครับจนกระทั่งผมมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามานะผมซึ่งลูกค้าที่เข้ามาก็จะเป็นพวกนักบินแอร์สจ๊วตต่างๆนานาเหล่านี้ครับและสถานที่ที่มันสะดวกที่สุดนะครับผมมันก็คือ ที่ฟิตเนสของบริษัทของผมนั่นเองครับทีนี้นะครับพอเวลาที่ผมไป train ใช่ไหมครับมันก็จะมีสายตานะครับจากเทรนเนอร์ที่อยู่ในนั้นนะครับมองว่าแบบเอ้ยแม่งไอ้สจวตคนนี้ทำไมมันมาสอนออกกำลังกายวะนะครับมองไปมองมาครับผมวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าครับมันก็จะมีกลุ่มคนครับไม่ใช่เพียงแค่เทรนเนอร์เท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นกลุ่มที่เป็นคนที่มาออกกำลังกายที่อยู่ในตัวของฟิตเนสครับผมเขาอาจจะรำคาญผมก็ได้นะผมรู้ทันทีว่าคนในนั้นไม่ชอบผมคนในนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยเกลียดผมด้วยซ้ำนะครับผมรู้ไหมทำไมผมถึงรู้ว่าเขาเนี่ยเกลียดผมนะครับเพราะว่าเขาเอาผมเนี่ยนะครับผมไปเขียนด่าไปโพสต์ด่าใน Facebook นะครับแล้วนักเรียนของผมเนี่ยนะครับก็เป็นเพื่อนกับคนพวกนั้นนะครับนักเรียนของผมก็ช่างใจดีนะผมแคปมาแล้วเอามาให้ผมอ่านนะครับหลายคนมากๆนะผมที่โพสต์ผมด่าผมใน Facebook นะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยนะครับก็เอามาให้ผมอ่านเนี่ยอยู่เป็นประจำเลยครับผมครับด่าผมว่าเป็นอย่างงู้นหุ่นเป็นขี้ก้างไม่ได้จบเทรนเนอร์มา Six Pack Project หาอะไรว่าไม่เห็นจะแบบ work นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับคือโดนด่านะครับสาเสียเทเสียครับโดนแอบถ่ายคลิปโดนแอบถ่ายรูปครับผมทำอยู่อย่างเงี้ยนะครับปีหนึ่งนะครับผมเจอกับแรงเสียดทานมาตลอดนะครับโดนทั้งแบบด่าลอยๆโดนพูดกระทบกระเทียบนะครับผมจนสุดท้ายนะครับผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมนะครับของบริษัทนะครับผม เข้ามานัดคุยกับผมนะครับแล้วก็ยังไงรู้ไหมครับอันนี้คือผมสรุปให้เลยนะครับไล่ผมออกจากการเป็นสมาชิกของฟิตเนสของบริษัท <laughs> ทั้งที่ผมเป็นตัวของพนักงานเองนะผมยังโดนเขาเรียกว่าโดนอัปเปเหียครับออกจากตัวของฟิตเนสของบริษัทไปนะครับผมสุดท้ายนะครับผมก็ต้องไปหาฟิตเนสข้างนอกนะครับเพื่อทำการ train นักเรียนครับและเหมือนเดิมนะผมเหตุการณ์เดิมคือตัวผมเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นคนที่เรียกว่าหาลูกค้าเก่งละกันเนาะนะครับผมจะมีจำนวนของลูกค้าเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆๆๆแล้วผมก็จะเฝ้านะครับผมอยู่ที่ตัวของยิมเนี่ยนะครับคือเรียกว่าแทบจะทั้งวันนะครับบางทีก็วิ่งไปวิ่งมานะครับผมวิ่งเช้าเป็นฟิตเนสนู้นนะครับบ่ายเป็นฟิตเนสนี้นะครับคือตลอดทั้งวันเนี่ยผมก็จะทำการวิ่งครับผมถ้าวันไหนที่ผมไม่บินนะครับผมก็จะ train ตลอดทั้งวันนะครับผมซึ่งตัวของนักเรียนนะครับที่เข้ามา train เนี่ยนะครับจะเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ5 6 หรือ 7 คนหรือบางวันนะผมก็คือกดไปเลย 10 คนอะไรเงี้ย12 คนก็มีนะครับซึ่งในแต่ละที่นะครับผมก็จะมีนักเรียนมารอจ่อคิวเพื่อที่จะมา train กับผมนะครับในขณะที่ตัวของเทรนเนอร์ประจำตัวของฟิตเนสนั้นๆครับผมไม่มีลูกค้านะครับนอนตบยุงนะครับสุดท้ายคือผมก็โดนส่งรายชื่อนะครับแล้วก็โดนไล่ออกจากตัวของฟิตเนสคือผมโดนไล่ออกจากตัวของฟิตเนสเนี่ยเยอะมากแล้วผมก็โดนด่าเนี่ยเยอะมากๆอาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยนะครับผมอาจจะไปละเมิดกฎระเบียบของแต่ละฟิตเนสมาหรือว่าอาจจะทำตัวไม่น่ารักหรือว่าเป็นคนที่เรียกว่าแบบเหมือนมีบุคลิกภาพที่คนอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับมันเลยทำให้คนที่อยู่ในสายอาชีพเหมือนจะอยู่สายอาชีพเดียวกับผมนะครับผมเกลียดขี้หน้าผมหรือว่าไม่ชอบผมอะไรเงี้ยครับคือมันเป็นมานานแล้วนะครับผมมันเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมปัจจุบันเนี่ยนะครับไม่ว่าใครจะด่าผมอะไรยังไงก็ตามทำคลิปมาแซะหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับผมเฉยๆนะเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมโดนมาตั้งแต่ตอนที่แบบผมเริ่มทำอาชีพนี้แล้วเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วครับคือเหมือนผมเป็นบุคคลแบบแปลกๆที่แบบแปลกแยกอะที่แบบไม่ยอมมีใครเอามาเข้าพวกครับแต่ ในข้อเสียนะผมมันก็จะมีข้อดีครับคือทุกๆ ครั้งครับผมที่ผมโดนขับไล่นะครับทุกๆ ครั้งที่ผมโดนจับโยนออกไปนะผมทุกๆ ครั้งที่ผมโดนแบบเหมือนถีบออกจากกลุ่มถูกถีบออกจาก community ครับ ผมเติบโตขึ้นเสมอเลย ทุกครั้งที่ผมถูกถีบออกครับ มันเป็นสัญญาณนะครับที่บอกผมมาตลอดเลยครับว่าผมจะมีการเติบโตขึ้นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นนะครับก็เป็นเรื่องของธุรกิจใหม่ที่เข้ามา หรือว่าเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องของการเงินการงานพวกนี้ครับมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะครับผมซึ่งแน่นอนว่าไอ้ตอนที่โดนถีบออกมาหรือว่าตอนที่โดนเกลียดเนี่ยนะครับผมมันเป็นจังหวะนะครับถ้าเกิดว่าตอนเด็กๆตอนนู้นเนาะคือเป็นช่วงที่ผมรู้สึกว่านอยเหมือนกัน ผมรู้สึกว่าผมแบบตั้งคำถามกับตัวเองอะว่าทำไมคนถึงไม่ชอบเราได้มากขนาดนี้ครับแต่ว่าผมมองในฝั่งที่ดีคือนักเรียนของผมนะครับรักผมแล้วก็ผมดูแลนักเรียนอย่างจริงใจนะครับดูแลอย่างจริงจัง แล้วก็นำส่งผลลัพธ์ให้กับนักเรียนของผมทุกคนครับผมดูแลทุกคนอย่างจริงใจ และผมก็สุดท้ายมาตกตะกอนได้ว่าแบบเฮ้ยผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะสิ่งที่ผมทำก็คือเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับและที่สำคัญเลยคือสิ่งที่ผมทำคือผมพยายามนำส่งประโยชน์ต่างๆ ในเรื่องของรูปร่างแล้วก็สุขภาพเนี่ยนะครับให้กับนักเรียนทุกคนครับจนกระทั่งถึงจุดที่ผมเปิดฟิตเนสขึ้นมาครับสิ่งนั้นก็ยังคงเหมือนเดิมคือผมยังคงนำส่งความหวังดี ความปรารถนาดีไปให้กับลูกค้าของผมเนี่ยทุกๆคนอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันก็จะมีคนที่ไม่ชอบผมมาโจมตีมาด่านู่นนี่นั่น ซึ่งอันนี้คือผมอะโตขึ้นแล้วนะผมก็รับได้ว่ามันก็ต้องมีคนที่เกลียดเราบ้าง มีคนรัก มันก็ต้องมีคนเกลียดครับแต่เพียงแค่ว่าถ้าเกิดว่ายิ่งเราอยู่สูงขึ้นครับผมมาเข้าใจเนี่ยนะครับเมื่อสักประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะผมว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวนะครับมันคือสิ่งนี้เลยครับคือยิ่งเรามีรายได้เพิ่มขึ้น ยิ่งเรามีสถานะทางสังคมที่สูงขึ้น ยิ่งเรามีความสามารถเพิ่มมากขึ้นนะครับผมยิ่งมีอะไรที่แบบเราได้มาเยอะๆๆๆเข้าเนี่ยนะครับมันก็จะมีแรงเสียดทานที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมคนจะไม่ชอบเราเพิ่มมากขึ้นครับแต่ว่าด้วยความที่ผมไปเรียนเรื่องของ mindset มาเยอะนะผมมันเป็นสัญญาณที่บอกนะว่ายิ่งคนเกลียดเรามากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดว่าเราย้อนเช็คตัวเองนะครับแล้วเราพบว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ยนะครับหรือว่าสิ่งที่เรานำส่งให้กับโลกใบนี้นะครับผมเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์นะครับแล้วมีคนเกลียดเรานั่นแสดงว่าเราทำได้ถูกต้องแล้วนะครับเรานะครับผมกำลังเป็นบุคคลที่หายากนะครับในเขาเรียกว่าในบริบทนะครับในวงการของสิ่งที่เราทำอยู่นะผมมันเลยกลายเป็นว่ามันจะสร้างแรงเสียดทานแล้วก็ทำให้คนเนี่ยเกลียดเราหรือว่าไม่ชอบเรา เพราะว่าเราเนี่ยแปลกแยกออกจากกลุ่มนั่นเองครับผมนะครับก็เลยกลายเป็นว่าผมอยู่ในสถานะของ Lone Wolf ก็คือหมาป่าเดียวดายมาแทบจะเรียกว่าตลอดเวลานะผม10 กว่าปีมาแล้วนะครับกับการที่อยู่ในวงการฟิตเนสตรงนี้ครับผมจริงๆเนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่ก่อนหน้านู้นแล้วตั้งแต่ตอนที่ผมเนี่ยนะครับเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเล่าให้ฟังแบบเร็วๆก็คือแต่ก่อนเนี่ยนะครับตอนที่ผมอยู่สัตหีบเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมเนี่ยอยากที่จะเป็นทั้งครูนะผมอยากจะเป็นทหารนะครับแล้วก็อยากจะเป็นข้าราชการนะครับตอนนั้นเนี่ยนะครับคือบอกเลยว่าเป็นอาชีพการงานที่มั่นคงครับแต่ส่วนตัวผมนะผมไม่ชอบผมไม่อยากจะเป็นข้าราชการครับผมไม่ชอบอยู่ในกฎระเบียบนะครับผมก็พยายามหาทางนะผมที่จะไป
เรียนหนังสือนะผมไปเรียนมหาลัยนะครับแล้วก็พอไปเรียนมหาลัยปุ๊บใช่ไหมครับก็เพื่อนๆของผมเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีตังค์มีฐานะนู่นนี่นั่นนะครับผมก็จะเป็นเหมือนเด็กบ้านนอกเนี่ยตัวดำๆอะไรเงี้ยหน้าตาไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็ไปพูดเรื่องของความฝันของตัวเองว่าแบบอยากจะเป็นสจ๊วตอยากทำงานสายการบินเพื่อนก็บอกว่ามึงมันเป็นไอ้บ้านนอกมึงมันหน้าตาไม่ดีมึงเป็นได้เต็มที่ก็แค่รปภอันนี้คือผมโดนมาตั้งแต่ตอนเป็นเด็กๆแล้ว ผมโดนดูถูกมานานมากแล้วครับผมนะครับจากภาพลักษณ์หรือว่าจากลุคหรือว่าจากความแบบทิปทรงที่แบบดูเป็นคนที่แบบดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่อาจจะเป็นแบบนั้นนะครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผมเนี่ยนะครับเจอมาตลอดและผมก็เรียนรู้ที่จะเติบโตแล้วก็ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นไปครับผมนะครับทุกครั้งที่ผมโดนดูถูกนะครับผมมักจะเอาชนะคำดูถูกได้เสมอเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เป็นการันตีที่แบบผมทำมาตลอด40กว่าปีของการเป็นคนมาครับคือพูดง่ายๆว่าแบบผมเจอสิ่งนี้มาตลอดแล้วผมก็ก้าวข้ามผ่านมาได้ตลอดครับผมจนถึงปัจจุบันนี้ครับมันก็จะมีกลุ่มคนที่เป็น anti fan ก็คือกลุ่มคนที่ไม่ชอบผมเนี่ยนะครับอยู่ผมว่าก็น่าจะเยอะอยู่เนาะนะครับเพราะว่าหลังๆมาเนี้ยก็คือจะได้ยินว่าแบบผมเนี่ยจะทำคอนเทนต์เกี่ยวเรื่องของเพาะกายเนี่ยนะครับเกี่ยวเรื่องของผลเสียของยานู่นนี่นั่นเนี่ยนะครับเยอะนะครับผมก็เลยกลายเป็นว่าผมอาจจะไปเหยียบเท้านะครับของใครบางคนหรือว่ากลุ่มคนบางคนครับทำให้เขาไม่พอใจในตัวผมนะครับผมอันนี้คือผมเข้าใจดีผมรับได้แล้วผมก็รับรู้ด้วยว่ามันมีสิ่งนี้เกิดขึ้นอยู่รอบๆตัวผมครับผมแต่ว่ายังไงก็ตามครับสิ่งที่ผมนำเสนอทั้งหมดทุกๆอย่างผมทำด้วยความหวังดีกับคนที่ฟังผมนะครับแต่แน่นอนครับผมนะครับคำพูดของผมนะครับมันเป็นเพียงแค่คำพูดที่ผมพูดลงไปในคลิปนี้เท่านั้นนะครับผมซึ่งข้อมูลเหล่านี้นะครับคนฟังจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบุคคล ผมไม่สามารถไปบังคับใครได้นะครับว่าจะต้องเชื่อผมนะอย่าไปเชื่อคนอื่นต้องเชื่อผมนะครับผมไม่สามารถบังคับได้ผมทำได้เพียงแค่นำส่งข้อมูลและสิ่งที่ผมเชื่อและสิ่งที่ผมรู้มาให้ทุกคนได้รับฟังกันครับผมนะครับซึ่งอาจจะถูกบ้างอาจจะผิดบ้างนะครับอันนี้คือมันก็แล้วแต่บุคคลว่าแบบคุณคิดยังไงกับข้อมูลที่ผมพูดมานะครับบางคนอาจจะบอกว่าการกินจังฟู้ดมันดีทำไมมึงต้องห้ามด้วยอะไรเงี้ยนะครับผมกินจังฟู้ดแล้วมันอร่อยนะครับกล้ามใหญ่แล้วแต่นะครับผมอันนี้คือมันเป็นเรื่องที่ก็เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลนะผมซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าชุดความรู้หรือชุดข้อมูลที่ผมมีนะครับผมก็จะเอามาพูดในมุมของผมนะครับผมส่วนของคนอื่นๆนะครับที่มีชุดความรู้อะไรอีกแบบนึงนะครับคุณก็นำเสนอในรูปแบบของคุณไปนะครับผมอันนี้คือเราก็เคารพซึ่งกันและกันเนาะโอเคนะครับซึ่งพอผมเป็น lone wolf นะครับผมลักษณะนี้แล้วครับคือเป็นหมาป่าเดียวดายครับหนึ่งเลยคือมันทำให้ผมเนี่ยนะผมคิดนอกกรอบเสมอนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้เป็นเทรนเนอร์แล้วนะครับผมเนี่ยนะครับ train นักเรียนเนี่ยนะครับนักเรียนที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับตอนนี้จากเดิมเนี่ยนะครับจากเดิมแบบ 30-40 คนเนี่ยนะครับผมตอนนี้นะครับผมลดจำนวนนักเรียนลงมาเนี่ยเหลือแค่คนที่ผมมีสัญญาใจด้วยเท่านั้นแล้วนะครับ ผมไม่ train นักเรียนหน้าใหม่ที่แบบว่าอยากจะออกกำลังกายอยากจะลดไขมันอะไรขนาดนั้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนออนไลน์ยังคงดูแลอยู่นะผมเนื่องจากว่าการเทรนออนไลน์เนี่ยนะครับผมมันไม่ได้เบียดบังตัวของเวลาอะไรมากมายขนาดนั้น ผมสามารถที่จะดูแลได้ แต่ว่าอาจจะต้องมีการแบบเหมือนจัดเวลาเพิ่มเติมเข้าไปหน่อยในเรื่องของการเข้าไปตอบลูกค้าประมาณนี้เนาะนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ผมโฟกัสมากขึ้นก็คือเรื่องของธุรกิจครับกลายเป็นว่าผมกระโดดนะครับจากการเป็นเทรนเนอร์มาเป็นผู้ประกอบการนะครับผมก็คือเป็นเจ้าของฟิตเนสครับผมที่เห็นอยู่นี้ก็คือเรลยิมสาขาซาฟารีนะครับผมซึ่งผมเป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับผมกระโดดเข้าสู่โลกของการเป็นเจ้าของแบรนด์อาหารเสริม ซึ่งตอนนี้แบรนด์ของผมมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผมปีหน้านะครับก็จะมีตัวของผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเข้ามาอีกนะครับผมจะมีตัวของอะไรหลายๆอย่างที่เป็นธุรกิจใหม่ๆนะครับที่ผมจะเริ่มต้นทำในปีหน้านี้ครับผมซึ่งตอนนี้จากเดิมที่เป็นเทรนเนอร์นะครับผมที่เป็นเทรนเนอร์ train นักเรียนนะครับเป็นเทรนเนอร์ฟรีแลนซ์ที่ทำงานเป็นแค่งานเสริมนะครับปัจจุบันนี้นะครับผมเติบโตผ่านแรงเสียดทานต่างๆ นานามาจนกระทั่งผมเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของธุรกิจและเป็นนักลงทุนไปแล้วนั่นเองครับผมนะครับดังนั้นวันนี้ผมบอกเลยว่าทุกๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคำด่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับผม คนที่ดูถูกผมไม่ว่าจะใครก็ตามครับคือจะบอกว่าเขาผิดหรือว่าเขาไม่ดีเนี่ยก็ไม่ได้ครับเพราะผมมีความเชื่ออยู่หนึ่งอย่างคืออะไรรู้ป่ะคือผมเชื่อว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราย่อมดีเสมอนะครับถ้าวันนี้ไม่มีใครดูถูกผมเลย ถ้าวันนี้ไม่มีใครมาด่าผมเลย ถ้าวันนี้ไม่มีใครมาตั้งข้อสงสัยในตัวของผมเลยครับผมบอกเลยว่าผมไม่มีทางที่จะขยายตัวออกมาได้มากขนาดนี้แน่นอนครับต้องขอบคุณคนเหล่านั้นจริงๆครับที่ตั้งข้อสงสัยแล้วก็ถีบผมออกจากกลุ่ม หรือว่าเตะผมออกจาก community หรืออะไรก็ตาม หรือว่าไม่ยอมเอาผมเข้าไปเป็นเพื่อน หรือว่าไม่ยอมให้ผมอยู่ในกลุ่ม อันนี้คือผมเข้าใจได้ เพราะผมมันมีความคิดไม่เหมือนคนอื่นจริงๆอะนะครับผมแต่ยังไงก็ตามครับคืออันนั้นไม่เป็นไร อันนี้คือผมเข้าใจได้ ผมก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉัน ผมไม่ได้เกลียดใครเลยนะเว้ย เอาพูดตรงๆว่าทุกวันนี้ผมไม่ได้เกลียดใครนะครับ ถึงแม้ว่าจะทำคอนเทนต์อาจจะมีแบบเหมือนมีกระทบคนนู้นคนนี้บ้าง แต่ด้วยความที่มันไม่ตั้งใจครับผม เนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมพูดคลิปวันหนึ่งเนี่ยนะครับผมลงคลิปวันละ 15-20 คลิปนะครับ มันจะไม่โดนคนอื่นบ้างเลยเหรอนะครับผมในหัวข้อแต่ละหัวข้อที่ผมพูดออกไปครับผม มันมีโดนอยู่แล้วนะครับ แต่หลาย ๆ ครั้งครับผมในหลายครั้ง ผมไม่เคยรู้ว่าบางคลิปมันเป็นดราม่า บางคลิปมันมีคำด่ามา บางคลิปมันมีคนเห็นต่างมา ผมไม่รู้ ผมตอบคอมเมนต์ไม่ทัน ผมผลิตคลิปวันละ 15-20 คลิป ทุกวัน ลองนึกดูนะครับผม 20 คลิปต่อวัน 7 วันต่อสัปดาห์ อาทิตย์หนึ่งผมลง 100 ถึง 140 คลิปต่ออาทิตย์นะครับ ผมไม่ทันหรอกครับกับการที่แบบจะมีเสียงแบบสาดเข้ามาได้แบบเฮ้ยมันมีอะไรบ้างวะอะไรเงี้ยครับงานของผมคือการผลิต และงานของผมอีกอย่างนึงคือการขยายตัว การพัฒนาตัวเอง การพัฒนาธุรกิจของผมให้มันก้าวหน้าเพิ่มเติมให้มันสูงขึ้นไปครับเป้าหมายของผมครับมันไม่ใช่การที่จะมีลูกค้าที่จะทำ personal training นะครับให้มากที่สุดเท่าที่ผมจะมีได้ มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้วครับผมมันเป็นเรื่องของการสร้างธุรกิจแล้ว มันเป็นเรื่องของการที่ทำให้ตัวของผมเนี่ยนะผมขยายออกไปทำให้ตัวของ Product ของผมนะผมเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น แล้วก็เป็น Product ที่ อยู่ในทำเนียบระดับประเทศนะครับผมนี่คือเป็นเป้าหมายที่ผมต้องการที่จะไปให้ถึงให้ได้ในปีหน้านี้นั่นเองครับผมดังนั้นนะครับถ้าเกิดว่าวันนี้กลัวว่าโค้ชปูแน่นจะมาแย่งลูกค้าบอกเลยว่าผมไม่ได้แย่งลูกค้าใครนะครับผมไม่มีทางที่จะแย่งลูกค้าคุณโอเคไหมผมไม่แย่งลูกค้าคุณหรอกเพราะว่าผมไม่ได้เป็นเทรนเนอร์แล้วโอเคไหมครับผมเป็นนักธุรกิจแล้วเพราะฉะนั้นฝากไว้เลยครับผมนะครับว่าผมไม่ได้เกลียดใครผมไม่ได้ตั้งใจที่จะแซะใครแบบ 100% ขนาดนั้นผมไม่ได้ตั้งใจเลยครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีข้อมูลบางอย่างที่มันไปโดนคุณผมก็ต้องขออภัยมาตรงนี้ด้วยแต่ว่าสุดท้ายครับผมยังไงก็ตามผมทำธุรกิจนะครับแล้วก็ผมนะผมต้องตั้งใจที่จะนำส่งสิ่งดีๆให้กับคนที่ดูคลิปของผมทุกๆคนอยู่แล้วครับผมนะอยากจะให้เข้าใจในสิ่งนี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรักผมก็ขอบคุณมากๆครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่เกลียดผมหรือว่าไม่ชอบผมอันนี้ผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับมันเป็นตัวตนของผมผมไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับสิ่งที่คุณทำได้คือปัดผ่านไปมันก็แค่นั้นแหละมันง่ายนิดเดียวยุคสมัยนี้มันง่ายครับก็แค่ปัดผ่านไปครับผมมันก็คือจบแล้วนะคุณก็ไปเสพในสิ่งที่คุณชอบสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณเห็นด้วยแต่ถ้าคุณไม่เห็นด้วยกับผมไม่เป็นไรครับผมนะครับแค่ปัดผ่านแค่นั้นชีวิตของคุณก็มีความสุขมากๆแล้วจริงไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณรักชอบหรือว่าเชื่อในตัวผมก็ให้เข้ามาดูโค้ชปูแน่นบ่อยๆนะผมแล้วคุณก็จะได้ประโยชน์สูงสุดจากการที่ผมพยายามหาข้อมูลที่จริงที่สุดดีที่สุดเท่าที่ผมจะหาได้เอามาให้ทุกคนได้รับฟังกันนั่นเองครับผมนะครับเพราะงั้นนะครับผมการที่เป็น lone wolf มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องเหงาหงอยเศร้าสร้อยเดียวดายไม่ใช่เลยครับแต่มันกลับเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราเนี่ยนะครับเติบโตได้เร็วกว่าคนอื่นมันก็แค่นั้นเองครับผมสำหรับตัวผมเนาะนะครับผมแต่ยังไงก็ตามวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมแหมพูดซะยืดยาวเสียงแหบแล้วนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ